โรงเรียนบ้านวังตะโก ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ เจ็ด ถนนชลบุรีพัทยา ตำบลหนองข้างคอก อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต หนึ่ง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นางอธิพรโพนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะโก ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครู สิบ คน ครูผู้สอนอัตราจ้าง สอง คน ได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พร้อมใช้ก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา มีการรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนการนิเทศ วิจัยในชั้นเรียน เอกสารประจำชั้นเรียน แผนการจัดการเรียนรู้และแผนการจัดประสบการณ์ มีการประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงนโยบายการจัดการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมบางระดับชั้น ในรายวิชาที่ไม่มีครูตรงตามสาขาวิชา เช่น วิชานาฏศิลป์ วิชาศิลปะ มีการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน มีการใช้ระบบเทคโนโลยี Google Drive ในการบริหารจัดการด้านบริหารวิชาการ โรงเรียนเข้าร่วมโครงการตามนโยบายของสพฐ.ได้แก่ โรงเรียนคุณธรรมสามดาว และโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ ได้รับงบประมาณสนับสนุนตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี เงินอุดหนุนค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่าหนังสือเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจ่ายให้กับนักเรียนแล้ว เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณอาหารกลางวัน จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อย วัน คนละ ยี่สิบสอง บาท โดยดำเนินการในรูปแบบการจัดซื้ออาหารสด แห้ง และจ้างแม่ครัวประกอบอาหาร มีการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการจัดเมนูอาหารกลางวันล่วงหน้าเป็นรายเดือน ยังไม่ได้รับอาหารเสริม นม เนื่องจากอยู่ในระหว่างการจัดสรรจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีจำนวนครูครบชั้นเรียน มีการใช้ระบบเทคโนโลยี Google Drive ในการบริหารจัดการด้านบริหารงานบุคคล ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะสมกับบริบทและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการเตรียมความพร้อมของอาคารสถานที่ให้มีความพร้อมและสะดวกในการใช้งาน มีการบำรุงรักษา พร้อมตรวจสภาพระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัยและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบน้ำใช้ที่พอเพียงต่อจำนวนบุคลากรและนักเรียน มีการจัดบริการน้ำดื่มให้กับนักเรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มีระบบอินเทอร์เน็ตแบบเช่าที่ใช้งานได้ปกติ มีแผนเผชิญเหตุและการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุทุกภาคเรียน มีมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยซักซ้อมการป้องกันสาธารณภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจความปลอดภัยทุกวัน นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบ นโยบาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีการส่งเสริม ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยวางแผนการดำเนินการจัดกิจกรรม วันสำคัญของชาติ และวันสำคัญทางศาสนา ตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันชาติ กิจกรรมการเข้าค่ายธรรมะ กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมวันมาฆบูชา กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา นโยบายที่สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนมีการวางแผนการจัดกิจกรรมศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จากผู้รู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในชุมชน โดยนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เช่น วัดวังตะโก และบูรณาการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โรงเรียน และสถานที่สำคัญในจังหวัดชลบุรี ในรายวิชาประวัติศาสตร์ บูรณาการการเรียนรู้ประเพณีต่างๆ ของจังหวัดชลบุรี ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมทุกระดับชั้น นโยบายที่สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนมีการวางแผนการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ การจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning การจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ กิจกรรมดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมสืบค้นข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส และกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ นโยบายที่สี่ ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โรงเรียนมีการส่งเสริมการอ่าน โดยมีการวางแผนการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างคุณลักษณะผู้เรียนให้มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีนิสัยรักการอ่าน รู้จักการตั้งคำถาม ตั้งสมมติฐาน และรู้จักการสืบค้นเรียนรู้จากแหล่งต่างๆ เช่น การศึกษาค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต และห้องสมุดโรงเรียน นโยบายที่ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการวางแผนดำเนินการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมการออกกำลังกายและกีฬา กิจกรรมส่งเสริมทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและมีความสุข นโยบายที่หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนมีการวางแผน การคัดกรองนักเรียนเบื้องต้น มีการประชุมวางแผนเกี่ยวกับการจัดทำแผนเฉพาะบุคคล จัดทำสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม ประสานความร่วมมือไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบสอง และผู้ปกครองที่ดูแลนักเรียน ให้นักเรียนที่มีการบกพร่องทางการเรียนรู้ที่ผ่านการคัดกรอง เรียนรวมกับนักเรียนปกติ รวมถึงมีการดำเนินการขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ การบริการและความช่วยเหลือจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขต สิบสอง นโยบายที่เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการ ได้แก่ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมทดสอบการอ่านเขียนภาษาไทย โครงการส่งเสริมศักยภาพเด็กปฐมวัย โครงการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โครงการระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียน และโครงการส่งเสริมผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมความสามารถของผู้เรียน และยกระดับผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานให้สูงขึ้น นโยบายที่ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้เรียนทุกคน พร้อมเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้น ให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จากโรคต่างๆ ภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ เช่น ติดตั้งกล้องวงจรปิด ปรับปรุงซ่อมแซมอาคาร และพัฒนาสภาพแวดล้อม ส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างภูมิคุ้มกันการรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ในการจัดกิจกรรมการป้องกันสาธารณภัย นโยบายที่ เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้เรียน การคัดกรองนักเรียนรายบุคคล การระดมทุนทรัพย์ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ดำเนินงานตามโครงการนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี การบริหารงานแบบภาคีเครือข่าย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองข้างคอก เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสอง คณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง มีการรับนักเรียนในเขตพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เข้าเรียนในระบบการศึกษา นโยบายที่ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากร มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรม พี แอล ซี ส่งเสริมให้บุคลากรนำความรู้ที่ได้จากการอบรม สัมมนา และศึกษาดูงาน มาใช้เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีการสร้างขวัญกำลังใจ ความสามัคคี ความสัมพันธ์อันดีต่อกันของบุคลากร ยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับครูที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูในโรงเรียน นโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวางแนวทางการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยดำเนินการคัดกรองโครงการ กิจกรรมตามแนวนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อดำเนินการก่อน ส่วนโครงการหรือกิจกรรมอื่นๆที่เป็นการสร้างภาระหรือส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนให้ชะลอไว้ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินงานของโรงเรียน ลดภาระการทำเอกสารการประเมิน เน้นการประเมินตามสภาพจริง ลดการรายงานในรูปแบบของกระดาษ ลดการจัดเตรียมการเพื่อรับรองการติดตามและการประเมินต่างๆ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนดำเนินโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายทางการศึกษา ตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี การจัดหาทุนการศึกษา เพื่อส่งเสริม ช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทางทุนทรัพย์ และสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง การสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายการศึกษา ลดการบ้าน เพิ่มการเรียนรู้ โดยมอบหมายการบ้านให้เหมาะสมเท่าที่จำเป็น ตามจุดเน้นการเรียนรู้ รวมทั้งกำหนดแนวทางการตรวจสอบผลการเรียนรู้จากคุณลักษณะหรือพฤติกรรมของผู้เรียน เพื่อทดแทนการสอบด้วยแบบทดสอบอย่างเหมาะสมและตามความจำเป็น โรงเรียนบ้านวังตะโก มุ่งเน้นความปลอดภัย พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวนำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ